สวัสดีค่ะลูกดวงทุกคนวันนี้เราจะมา Pick a card นะคะ หัวข้อความรักคนโสดในอีก3เดือนข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร มีไพ่ทั้งหมด3ใบด้วยกันนะคะ ให้ลูกดวงเลือกไพ่ใบที่ชอบได้เลยค่ะ
สำหรับความรักคนโสดนะคะ อีก 3 เดือนข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร มองว่า เราเองก็มี สเปคอยู่ในใจ แล้วก็มีมาตรฐานอยู่ในใจนะคะ ว่าเราเองอยากจะคบใครหรือว่ารักใคร มองว่าช่วงเนี้ยก็อาจยังเป็นช่วงที่โสดยาวอยู่ หรือว่าบางครั้งเราเองก็อาจจะเจอคนที่ เราถูกสเปค แต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันนะคะ มองว่าช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงการค้นหาตนเอง การดูแลตนเองมากกว่า ตอนนี้เราเองอาจจะมีสมาธิกับการเรียน การงานมากขึ้น ถ้าจะมีใครที่เข้ามา เราเองก็สามารถพูดคุยได้ แต่เราเองก็อาจจะยังไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ คือจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนนะคะ ก็คือช่วงนี้ไพ่อยากจะให้จัดการตนเองจะดีกว่า แล้วก็เมื่อเวลาที่เราเองมั่นใจปุ๊บพร้อมนะคะ ก็สามารถเปิดใจให้กับคนอื่นๆได้ มองว่ารอเต็มที่อาจจะประมาณ 1-3 ปีนะคะ กว่าจะเจอรักที่ดีแล้วก็มั่นคงค่ะ ความรักนะคะสำหรับคนโสดในอีก 3 เดือนข้างหน้า มองว่าต่อจากนี้คือเราเองเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือว่าเสน่ห์แรงมากๆนะคะ ในช่วงปีนี้หรือว่าระยะใกล้ๆนี้ ดวงเราเองก็โสดมานานสักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้โสดสนิท เราเองมีการอัพสื่อต่างๆ หรือการเล่นสื่อเล่นแอปพลิเคชัน ก็ทำให้มีคนเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็ด้วยสังคมต่างๆ ถ้าเราเองได้ตัดสินใจที่จะพูดคุยกับใคร หรือเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มีคนเข้าหาได้ ยังไงก็จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเองก็ค่อนข้างมีเซนส์ที่ดีในการเลือกใครสักคนเข้ามา เราเองจะรู้เลยว่าคนนี้น่าจะเจ้าชู้นะ น่าจะดีนะ น่าจะไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ค่อยเป็นห่วงเราเลยสักเท่าไหร่ เราเองก็ค่อยๆคิดและตัดสินใจไป มองว่าปีนี้เป็นปีที่ฮอตมากจริงๆนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะได้เจอใครสักคนที่คบในระยะยาว หรือว่าเนื้อคู่ ก็สามารถโมเตลูหรือว่าขอพรได้นะคะ โดยรวมก็จะมีความรักที่ดีเข้ามา แล้วก็ พร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วยค่ะ ความรักนะคะสำหรับ คนโสดในอีก 3 เดือนข้างหน้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ มองว่ามีโอกาสที่จะ ได้เจอใครจริงๆ คือเราเองก็ มีความมุ่งมั่นแล้วก็เป้าหมายว่า ฉันเองนั้นอยากจะมีใครสักคนในปีนี้ คือเราเองพร้อมแล้วด้วยหน้าที่การงานการเงินหรือว่าร่างกายต่างๆ หรือความมั่นใจนะคะ ในเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือการแต่งตัวเราเองก็ค่อนข้างพร้อม แล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับว่าเราเองไม่ค่อยมีอะไรให้คิดเยอะหรือว่าเครียดหรือภาระอะไรนะคะ มองว่าคนที่จะเข้ามาอาจจะเข้ามาจากสังคมเดียวกัน อาจจะไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาก่อน เรียกคืออาจจะเป็นอยู่ในกลุ่มสังคมเดียวกันเดินผ่านไปผ่านมาเคยเห็นหน้ากันแต่ไม่ได้สนิทหรือว่ารู้จักกันอย่างชัดเจนนะคะ มองว่าอาจจะพัฒนาไปในรูปแบบแบบนี้ แล้วก็มองว่าค่อนข้างที่จะตรงสเปคมากๆ อีกฝ่ายเองก็หน้าที่การงานที่ดีกันคือทุกๆอย่างมันลงตัวนะคะ ด้วยทัศนคติต่างๆ แล้วก็ ทำให้ทุกๆอย่างมันไป ด้วยกันได้ ต่างคนต่างใส่ใจกันเติบโตมาในสังคมที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ ก็ขอให้หลังจากนี้ลูกดวงเองเจอความรักที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ